อ่ากราบสวัสดีครับ วันนี้ผมผู้พันโจนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสอน อ่าสมัครบวกดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็วิธีเติมเงินในเกมนะครับผม เริ่มแรกเลย เข้าไปที่เว็บ zone โฟร์ เอ็ม ทู ดอท คอม นะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ อ่า อันดับแรกผมว่าสมัครก่อนดีกว่า ก่อนที่จะไปดาวน์โหลด ต้องสมัครไม่ได้ จะไปโหลดทำเหี้ยอะไรครับ สมัครก่อนดีกว่า อ่ะ คลิกไปที่สมัคร ชื่อบัญชีนะครับ ตั้งเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วแต่เรา ส่วนอีเมลนี่ก็ต้องเป็นอีเมลที่ใช้ได้จริงนะครับ เพราะว่าเราจะต้องไปกด ยืนยัน ไอ ดี ของเราที่อีเมลของเราด้วยนะครับ ถ้าใช้อีเมลปลอมหรือว่ามั่วเนี่ย ไม่ได้นะครับ ก็จะเข้าไม่ได้ รหัสผ่านนะครับ แล้วแต่นะครับ นี่ก็เป็นใส่รหัสภาพยืนยัน เสร็จแล้วก็กดสมัครไปครับ แล้วเขาก็จะขึ้นข้อความว่าให้เราไปยืนยันที่อีเมลอีกครั้งหนึ่งอ่า พอเรายืนยันที่อีเมลปุ๊บ ก็จะมีลิงก์ให้เรากดที่อีเมลของเรา แล้วก็กด ลิงก์นั้นมาเลยครับ แล้วก็เป็นอันจบการสมัคร ต่อไปก็เป็นการดาวน์โหลด อ่า ซึ่งดาวน์โหลดที่จะมีอยู่ทั้งหมด สามตัวนะครับ อ่า ตัวแรกปิดไปแล้วนะครับ โหลดไม่ได้ ผมแนะนำให้โหลดอันที่สามนะครับ ตัวนี้ครับ มันเป็นตัวเกมของ เป็นตัวเต็มของเกมครับ กดดาวน์โหลดไปเลย บางคนเนี่ยพอกดดาวน์โหลดแล้ว อาจจะขึ้นว่า มีปัญหาในการดาวน์โหลดนะครับ ไม่สามารถดาวน์โหลดได้ เพราะว่าคนใช้โหลดกันเยอะ ก็แนะนำให้รอสักพักหนึ่งครับ แล้วค่อยกดดาวน์โหลด หรือจะให้ดีก็กดโหลดช่วงกลางคืนนะครับ มันจะโหลดได้ง่ายเพราะคนโหลดไม่ค่อยเยอะ อ่ะสมมติว่าผมโหลด ผมโหลดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไปดูที่ไฟล์ จะกลับ อ่า นี่นะครับ ดาวน์โหลดมาเรียบร้อย คลิกเปิดได้เลยครับ อ่า เราก็จะได้ไฟล์แบบนี้ เสร็จแล้วพอเราได้ไฟล์นี้เราก็ ทำการแตกไฟล์ไปหรือว่าทางที่ดีผมว่าลากเลยดีกว่าครับ เปิดขึ้นมาอีกไฟล์หนึ่งครับ ได้ไหนก็ได้ครับ แล้วแต่เรา แล้วแต่ถนัด แล้วแต่คอมของคุณนะเรื่องของคุณครับ จะซีหรือดี แล้วแต่คุณฮะ อยู่ไหนแล้วนี่ อ่า นี่ฮะ ก็ทำการลากลงมาเลยครับ ซึ่งผมทำลากลงมาเรียบร้อยแล้ว ผมก็จะข้ามไปเลยนะครับ หลังจากที่คุณลากมาปุ๊บ มันก็จะมีไฟล์แบบเยอะมาก นี่นะฮะ ปกติเราจะเข้าเล่นเมื่อก่อนเนี่ยเซิร์ฟจริงเราก็จะเข้าแบบนี้ครับ ลานไป นี่นี่คือผมลงผมลงไว้เรียบร้อยแล้วมันสามารถเล่นได้ครับ แต่ถ้าเกิดว่าคนไหนที่ยังไม่ลง patch เนี่ย คุณกดเข้ามาที่ตัวนี้มันคุณก็จะเล่นไม่ได้ครับ ไม่สามารถกดสตาร์ทได้ ถ้าเป็นแบบนี้ปุ๊บก็ให้เราไปกลับไปที่เว็บของเขาเว็บเดิมครับ นี่ฮะ ดาวน์โหลด pack ครับ login pack กดดาวน์โหลดไปเลยครับ รอสักครู่ อ่า อ่าโอเคครับโหลดเสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้ครับ ให้เราลากทั้งหมดลงมาทับไฟล์เกมที่เราลงเอาไว้เลยครับ อ่าอย่างนี้ครับ เนี่ยฮะลากลงมาเลยครับทั้งหมด คุณก็จะได้ไฟล์แบบนี้เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งตัว พอคลิกปุ๊บก็รัน ก็สามารถกดสตาร์ทได้ หรือไม่ก็เข้าที่คำว่าสตาร์ทเลยก็ได้ครับ จะเจอคำว่าสตาร์ทอยู่เลื่อนลงมาเนี่ยฮะ สตาร์ทแบบก็จะเข้าไปที่เซิร์ฟเลย เข้าได้ทันที อ่ะโอเค วิธีการดาวน์โหลดวิธีลงสมัครเรียบร้อยแล้ว กลับไปที่เว็บเขาครับ ไปที่หน้าหลัก ถ้าบางครั้งเราเล่นอยู่เนี่ย เกิดการหลุดขึ้นมาเนี่ย ให้เรามาที่หน้าเว็บเขานะครับ เขาอาจจะมีการโหลด pack ใหม่ เพราะว่าเซิร์ฟนี้ไม่สามารถที่จะโหลด pack auto ได้นะครับ ให้เรามาโหลดเอง ก็จะมีอย่างนี้ขึ้นครับ ที่หน้าเว็บเขาคลิกเข้าไป อ่าเนี่ยครับจะเห็นสีแดงๆครอบอยู่ บางคนก็อ้าวพี่โหลดตรงไหนทำไมโหลดไม่ได้เลย ไม่เห็นมีลิงก์ให้โหลด คลิกก็คลิกไม่ได้ อย่างโง่ครับ เขาครอบแดงไว้เราก็ครอบอีกทีหนึ่งครับ แล้วก็ Copy คัดลอกเลยครับ เปิดอีกแท็บหนึ่งขึ้นมา แล้วก็วางที่เราคัดลอกไว้ วางไปเลยครับ อ่า เลื่อนฮะ ปกติมันพอวางปุ๊บมันก็จะโหลดได้ครับ นี่เขาคงหมดอายุไปแล้ว ถ้าเป็นอย่างนี้ก็อย่างที่ผมบอกครอบไปเลยครับ แล้ว Copy แล้วก็เปิดแท็บใหม่ หรือว่าจะกดคำว่าคลิกขวาแล้วก็ไปที่นี่เลยครับ เอ็ม ทู แล้วแต่ครับเรื่องของมึงครับแล้วแต่ถนัด อันนี้ก็ที่ลงแพทเสร็จเรียบร้อย ต่อไปก็เป็นวิธีการเติมเงินนะครับ วิธีเติมเงินให้กดมานี่ครับ กดเติมเงินปั๊บก็ล็อกใส่รหัสแล้วก็ล็อกอินของเราไป อ่า มันก็จะขึ้นแบบนี้ แล้วขึ้นแบบนี้ก็เรากดที่เติมเงินอีกครั้งหนึ่ง เราล็อกอินเรียบร้อยแล้ว กดที่เติมเงินอีกครั้งหนึ่งครับ อ่า ก็จะมีอย่างนี้ครับ การ์ด ซึ่งการ์ดเนี่ยเราจะต้องไปติดต่อกับ จี เอ็ม เขาอีกทีหนึ่ง ซึ่งติดต่อได้อีกที่หนึ่งครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำให้ให้ เดี๋ยวผมจะพาไปอีกเว็บหนึ่งครับผม อ่า โอเคครับ เรามาที่วิธีเติมเงินก็มาที่เว็บของ อ่า ไทยเกมนะครับ เปิดมาก็จะเป็นแบบนี้ครับ แล้วผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ อ่า จะมีข้อมูลแชท ถ้าเราอยากจะซื้อเงินในเกมหรือเติมเงินในเกมแล้วก็พิมพ์ติดต่อกับเขาได้ทางนี้นะครับ เขาก็มีวิธีขายสองอย่างคือโอนเข้าธนาคารไทยพาณิชย์ หรืออีกวิธีหนึ่งครับเป็นบัตรทรู อย่างนี้ครับ เงินโอนฮะห้าสิบบาทเท่ากับห้าพัน cash แต่ถ้าเป็นบัตรทรูห้าสิบบาท คุณก็จะได้แค่สี่พันสามร้อย cash ผมเคยถามว่าทำไมไม่ให้เท่ากันเขาบอกว่ามันหักภาษีครับผม เขาลดเปอร์เซ็นต์ของเขา ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ธุรกิจของเขา ก็ประมาณนี้ ถ้าเป็นเงินโอน หรือว่าบัตรทรูคุณก็พิมพ์บอกเขาไปเลยครับ เสร็จแล้วเขาก็จะแลกให้รหัสคุณมาสองอัน อันแรกก็คือนี่ครับ card number และอันที่สองก็เป็น card pass เขาก็จะให้คุณมาเติม หลังจากคุณเติมเสร็จก็กดโอเคไปเลย ก็เป็นอันเรียบร้อยกับวิธีเติมเงินนะครับ อ่า หมดแล้วฮะ ไม่มีอะไรฮะ ก็ขอสนุกกันในเกมครับ เดี๋ยวเจอกันในเกมครับผม